และทีมงาน TechTalkThai ทุกท่านนะครับสำหรับ session สุดท้ายของวันนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของ AI for Cyber Security ครับ คาดว่าตั้งแต่บ่ายลงมาทุกท่านน่าจะได้ยินคำว่า ChatGPT AI LLM ต่างๆ แต่ทุกท่านรู้ไหมครับว่า ChatGPT Gemini LLM แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย มันมีหน้าที่ที่ทำเป็นตัว layer ทับซ้อนอยู่ด้านบนสิ่งที่เราเรียกกันว่า AI ซึ่งมันมีหน้าที่ทำให้เจ้า AI เนี่ยมันใช้งานได้ง่ายมากขึ้น ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับ AI มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนทุกสาขางานแล้วก็ทุกแวดวงเนี่ยสามารถเข้าถึงมันได้โดยง่ายครับ แต่ มันจะดีจริงๆในระยะยาวหรือเปล่า ผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมบอลพงอินชูสุวรรณครับ Technical Educator จากบริษัท ActiveMedia (Thailand จำกัดครับ บริษัท ActiveMedia (Thailand จำกัดเราเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์รักษาความปลอดภัยบนระบบคอมพิวเตอร์แบรนด์ ESET หรือ NOD32 รายเดียวในประเทศไทยครับ สำหรับหัวข้อย่อยที่บอลนำมาฝากกันในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ จะเป็นยังไงครับถ้า AI เข้ามาแทรกแซงโลกในแง่มุมต่างๆ ความเสี่ยงบทบาทแล้วก็ข้อจำกัดของ AI แล้วก็ระบบ Large Language Model แล้วก็ AI เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการตรวจจับภัยคุกคาม การตรวจสอบและการตอบสนองในด้านของความปลอดภัยทางไซเบอร์ยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วยังไม่หลับกันไม่ใช่ครับใช่ไหมครับอ่ะมาเริ่มฟังกันเลยครับ ทุกท่านรู้จัก ChatGPT ถูกต้องไหมครับ เจ้านี่เป็นสิ่งที่ทำให้ AI เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนทุกสาขางานและก็ทุกแวดวงสามารถเข้าถึงมันได้โดยง่าย สิ่งเหล่านี้นะครับมันถูกพัฒนาด้วยชุดความคิดในด้านของการทำกำไรในด้านทางการตลาด แล้วก็ข้อพิจารณาในด้านของเศรษฐกิจครับ ซึ่งระบบที่มีลักษณะคล้ายๆกับเจ้าตัว ChatGPT เนี่ยไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนแบรนด์ไหนก็ตาม ก็จะมีหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เข้ามา เพื่อใช้ในการตอบคำถามให้กับผู้ที่ใช้งานในขณะนั้นๆ ความสนุกของการใช้งาน AI ก็คือ พวกนี้เราต้องมานั่งลุ้นว่าผลลัพธ์ที่ AI เขาจะ generate มาให้เราเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง และทุกวันนี้พวก generative AI มันถูกใช้ในด้านไหนบ้างไปดูกันครับ อย่างเช่นในฝั่งของ ทรัพยากรบุคคลใครที่ทำงานในด้าน HR น่าจะเริ่มมีการใช้บ้างแล้วล่ะ ฝ่ายทรัพยากรบุคคลก็เป็นส่วนงานหนึ่งครับที่ต้องเผชิญกับปัญหาในด้านของการคัดแยกข้อมูลจำนวนมากจากเรซูเม่ของผู้สมัคร ที่วันวันหนึ่งอ่ะมันถูกส่งเข้ามาใน mailbox กล่องจดหมายเป็นร้อยเป็นพัน การที่จะมานั่งรีวิวดูทีละคนทีละคนผ่านโปรไฟล์บนโซเชียลมีเดียว่าผู้สมัครคนไหนดีกว่า ก็เกรงว่าฝ่าย HR น่าจะมีเวลาไม่มากพอ และจะทำยังไงจึงจะรู้ได้ว่า candidate แต่ละคนเป็นยังไง ข้อมูลในเรซูเม่ตรงกับความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นถ้าฝ่าย HR จะส่งข้อมูลเหล่านี้ไปให้พวกระบบ AI หรือ Machine Learning ช่วยวิเคราะห์ ก็จะช่วยลดเวลาในการคัดแยกบุคคลที่ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งไปได้เยอะจริงๆ และแน่นอนครับ มันก็มีจุดที่น่าสนใจอยู่นิดหน่อยว่า แล้วเจ้ารูปแบบโมเดลการทำงานเนี่ย มันมีความเสี่ยงหรือเปล่าว่าจะเกิดความลำเอียงในการคัดเลือกเกิดขึ้น เพราะว่าการที่เรามีการนำข้อมูลเข้าไปอ่ะมันถือเป็นการสอนข้อมูลเพิ่มเติมให้กับพวกระบบ AI แล้วข้อมูลในเรซูเม่มันเป็นข้อมูลเชิงเฉพาะบุคคลด้วย ถึงแม้ว่าวิธีการนี้มันจะสะดวกสบายช่วยลดงานในด้านของการวิเคราะห์ แต่ในด้านของความปลอดภัยในระยะยาว มันยังคงเป็นเรื่องที่น่าสงสัยอยู่นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงในอนาคต ในด้านของการตรวจสอบด้านความปลอดภัย ในองค์กรที่เกิดปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงเพื่อการโจมตีองค์กรจากองค์กรบุคคลที่ 3 ก็ดี หรือแม้แต่จากปัญหาพนักงานภายในองค์กรแบบ Insider Threat ก็ดี ในเรื่องนี้มันแทบจะไม่มีวิธีในการปฏิบัติแบบไหนเลยครับ ที่มันจะสามารถเฝ้าดูพฤติกรรมของพนักงานได้แบบ real time หรือว่าองค์กรของเรามีจุดโหว่ช่องโหว่ตรงไหนในระบบของเราบ้าง เพราะพฤติกรรมของมนุษย์เป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ผมก็เริ่มมองเห็นว่ามีพวกเครื่องมือในกลุ่มของพวก AI แล้วก็ Machine Learning เนี่ยมาช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์แนวโน้ม และก็ความเสี่ยงจากพฤติกรรมของพนักงานได้มากขึ้นแล้วด้วย คราวนี้มาลองดูในฝั่งของเรื่องไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นจาก AI ได้บ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการสร้าง Deepfake ทุกวันนี้นะครับ ถ้าหากทุกท่านต้องเผชิญหน้ากับวิดีโอ Deepfake ทุกท่านคิดว่าจะสามารถแยกแยะได้ไหมครับ ว่ามันเป็นวิดีโอ Deepfake ผมมีตัวอย่างเคสจากงานสัมมนาด้านความปลอดภัย RSA Conference ครับของทาง ESET ในงานนะครับมี CEO ของบริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งครับ ได้มีการเริ่มต้นการนำเสนอของเขาด้วยวิดีโอ Deepfake ที่มีหน้าตาของเขาเอง แล้ว CEO ท่านนั้นถามผู้เข้าร่วมงานว่าพอจะแยกออกไหมครับว่าเนี่ยเป็นตัวจริงหรือเป็น Deepfake คำตอบจากผู้เข้าชมส่วนใหญ่บอกว่าค่อนข้างยาก แล้วมันสรุปได้เลยครับว่า ถ้าเกิดรูปแบบการโจมตีแบบนี้ขึ้น การปลอมแปลงเป็นบุคคลที่เราคุ้นเคย หรือบุคคลที่เรารู้จักยังคงเป็นสิ่งที่น่ากลัวครับ และถ้ายิ่งการโจมตีพวกนั้นมันถูกสอนด้วยระบบ AI และ Machine Learning เข้าไปอีก การสร้าง Deepfake จะยิ่งเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นมากๆด้วย เคสต่อมาเราบินไปทางประเทศอิตาลีกันบ้างนะครับ เมื่ออยู่ในโลกของ AI เรื่องของความเป็นส่วนตัวจะเป็นยังไง เมื่อไม่นานมานี้นะครับที่ประเทศอิตาลีเนี่ยมีเหตุการณ์การจับกุมผู้ใช้งาน ChatGPT ในเรื่องของปัญหาด้านความเป็นส่วนตัวครับ และในงานสัมมนาด้านความปลอดภัย RSA Conference ของทาง ESET อีกเช่นเดิม ก็มีเคสจากบริษัทสตาร์ทอัพอีกแห่งหนึ่ง ได้มีการนำเสนอวิธีการที่จะทำให้ข้อมูลที่เรามีการรับส่งผ่านทางระบบ AI หรือ Machine Learning เนี่ยมันมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ผ่านการเขียนโปรแกรมบางอย่างของทางบริษัทเอง ซึ่งลักษณะการนำเสนอข้อมูลเนี้ยมันเป็นอีกหนึ่งความพยายามของมนุษย์ ที่จะแก้ปัญหาที่มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆ จากการใช้งานพวกโมเดลภาษาแบบ Large Language Model ครับ เพราะยังไงก็ตามนะครับ ระบบเนี้ยมันยังคงต้องจำเป็นได้รับการฝึกฝนที่เพียงพอ และต้องได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดีด้วย เราจึงจะสามารถไว้ใจในด้านของความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวได้เวลาที่เราจะใช้งานพวกมัน คราวนี้ในฝั่งโปรแกรมเมอร์กันบ้างนะครับ สาย Developer ทุกวันนี้ทีมพัฒนาโปรแกรมเวลาเขียนโค้ดขึ้นมา ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่โค้ดนั้นก็อาจจะมีความไม่ปลอดภัย และอาจจะส่งผลกระทบให้กับความปลอดภัยภาพรวมขององค์กรได้ในช่วงแรกๆถูกไหมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเป็นโค้ดที่ต้องทำงานร่วมกับการใช้งานระบบคลาวด์ ทีม Dev ในปัจจุบันก็เลือกใช้ AI ครับให้เข้ามาช่วยในการสร้างโค้ดแล้วก็แก้ไขพวกจุดบกพร่องต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงที่โค้ดที่สร้างขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ระบบภาพรวมขององค์กรมันมีปัญหา ซึ่งมันก็จะมีทั้งกลุ่ม Develop ที่ใช้ AI ในการตรวจทานโค้ดที่เขียนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกับกลุ่มที่โยนให้ AI ทำทั้งหมดเลย คราวนี้ในสภาพแวดล้อมของการใช้ ChatGPT หรือ AI ต่างๆเนี่ยมันแพร่กระจายไปสู่ผู้ใช้หลากหลายประเภทครับ โดยที่ไม่ได้มีการควบคุมอะไรอย่างเป็นทางการ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันมีความน่ากังวลว่าปัญหาจากการใช้งานเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่ที่แน่ ๆ แล้วนะครับ เราอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อใช้ในการจำกัดเทคโนโลยีตัวนี้ ก่อนที่มันจะสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นมาจริง ๆ ครับ เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมานะครับ ทาง ActiveMedia เราก็มีการจัด webinar ในหัวข้อของ Cyber Security Trend 2024 ครับ ซึ่งผมมีการนำเสนอไป 5 เทรนด์ที่หน่วยงานและองค์กรต่างๆ จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ และก็ปรับปรุงนโยบายด้านความปลอดภัยต่างๆ ขององค์กร ให้มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้น แต่เขาจะเอาไปใช้ได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับการนำไปประยุกต์ไปใช้ คราวนี้1ใน 5 ของเทรนด์มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับ AI ครับ ก็คือการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ในเรื่องของความเสี่ยงบทบาท แล้วก็ข้อจำกัดของ AI แล้วก็ระบบ Large Language Model ทุกวันนี้การใช้งานสิ่งที่เรียกว่า Generative AI กับ Large Language Model เนี่ยมันเข้ามามีบทบาทกับทุกภาคส่วน รวมไปถึงโลกของ Cyber Security ด้วย ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็ได้ลองใช้เครื่องมือเหล่านี้กันมาบ้างแล้วนะครับ ถึงขนาดว่าหลาย ๆ องค์กรก็เริ่มมีการพิจารณาถึงความเหมาะสม ที่จะนำเครื่องมือเหล่านี้เข้ามาประยุกต์ใช้กับองค์กรของตนเอง จากที่เราฟังใน session ก่อนหน้ามา เราก็จะเห็นว่ามีการประยุกต์ใช้ในส่วนของ AI เข้ามาพัฒนาเทคโนโลยีของหน่วยงานต่าง ๆ เพิ่มมากขึ้น ในรายงานของ McKinsey ในเรื่องของ The State of AI in 2023 Generative AI's Breakout Year นะครับ 79% ของผู้ตอบแบบสอบถามกล่าวว่าพวกเขาเคยลองใช้งานพวก Generative AI มาบ้างแล้วครับ และ 22% ของผู้ตอบแบบสอบถามบอกว่าเขาเอามาใช้ในงานของตัวเองด้วย ในขณะที่องค์กรทั่วโลกนะครับกำลังพิจารณาโอกาสที่จะใช้ AI เนี่ย อาชญากรทางไซเบอร์เองก็เช่นกันครับ อาชญากรทางไซเบอร์มีการใช้พวกโมเดลที่เป็น large language model เพื่อใช้ในการสร้างรูปแบบการหลอกลวงที่มันซับซ้อนแนบเนียนและใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น จากข้อมูลนี้จึงไม่น่าแปลกใจครับที่หน่วยงานในด้านของการรักษาความปลอดภัยต่างๆทั่วโลกเนี่ยเขาเลยมีการระบุในเรื่องของข้อมูลบางอย่างขึ้นมา โดยศูนย์รักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์แห่งชาตินะครับหรือ NCSC ของสหราชอาณาจักรเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องนี้ในการประชุมประจำปีครั้งที่ 7 ไว้ว่า ในระยะสั้นนี้นะครับหรือในไม่นานนี้เทคโนโลยี AI จะมีแนวโน้มที่จะขยายภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่มันมีอยู่เดิมแล้ว มากกว่าที่มันจะสร้างปัญหาหรือภัยคุกคามทางไซเบอร์ใหม่ๆ และมันมีโอกาสที่จะเพิ่มความเร็วและขนาดของการโจมตีบางอย่างได้อย่างรวดเร็วแน่นอน คราวนี้ลองมองย้อนกลับมาที่ในองค์กรละบ้าง หนึ่งจุดที่เสี่ยงต่อการโจมตีจาก Generative AI และ Social Engineering มากสุดก็คืออีเมลครับ การปรับปรุงมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องกับการใช้อีเมล จึงควรเป็นสิ่งแรก ๆ ที่เราควรจะต้องทำในปี 2024 ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เวลาเราใช้อีเมลเนี่ย เราจะต้องอาศัยทั้งความช่างสังเกตของพนักงาน แล้วก็พวกเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ในการจัดการความเสี่ยงที่เหมาะสมควบคู่กันไป องค์กรไหนที่สามารถประยุกต์ใช้การออกแบบด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ได้เหมาะสม ก็จะสามารถป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่เกิดจาก AI ผ่านทางอีเมลได้นั่นเอง โดยทาง NCSC นะครับ US Cyber Security and Infrastructure Security Agency แล้วก็หน่วยงานระหว่างประเทศอีกกว่า 21 หน่วยงาน มีการกล่าวถึงแนวทางสำหรับองค์กรหรือหน่วยงานที่ให้บริการระบบที่เกี่ยวกับ AI ไว้ว่า ระบบของพวกคุณเนี่ยต้องสามารถทำงานได้ตามที่ระบุความสามารถไว้ และมันต้องสามารถใช้งานได้ทุกเมื่อเมื่อจำเป็น และต้องทำงานโดยที่ไม่เปิดเผยข้อมูลที่ละเอียดอ่อนแก่บุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาต การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอัจฉริยะเหล่านี้นะครับ สามารถปกป้ององค์กรจากรูปแบบการโจมตีที่เป็น Social Engineering ได้ครับ ดังนั้นการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์รักษาความปลอดภัยที่มีความสามารถของ AI ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่องค์กรจะต้องมีการพิจารณาเพิ่มเติมนะครับ แล้วมันก็จะต้องเป็นหน้าที่ของแบรนด์รักษาความปลอดภัยแต่ละแบรนด์ด้วยที่เขาต้องออกมายืนยันความสามารถในส่วนนั้น อีกทั้งเราที่เป็นบริษัทองค์กรห้างร้านต่างๆเนี่ยการที่เราลองไปตรวจสอบในเรื่องของพวกข้อมูลการใช้งานจริง การรีวิวจากลูกค้า ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งครับที่ช่วยให้องค์กรสามารถหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับองค์กรได้แบบเฉพาะทางได้ นอกเหนือจากนี้นะครับ การที่เราจะพึ่งพาแต่ AI ในการจัดการความเสี่ยง ก็ไม่ใช่มาตรการรักษาความปลอดภัยที่ดีครับ ถึงแม้ว่า AI มันจะสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบุภัยคุกคามทางไซเบอร์ได้แม่นยำเพียงใด แต่บุคลากรที่เหมาะสมก็ยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกับ AI ครับ ซึ่งนั่นจัดเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า อย่างวันก่อนผมเห็นแบรนด์การ์ดจอแบรนด์หนึ่งที่เขาบอกว่าพอมี AI เข้ามาแล้วเราไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดแล้วเด็กไม่จำเป็นต้องเรียน coding แล้ว จริงๆอาจจะสร้างความเข้าใจผิดให้กับการเรียนรู้และเทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นได้ ปี 2024 นี้นะครับ น่าจะมีในเรื่องของการเปิดตัวนโยบายเกี่ยวกับการกำกับดูแลด้าน AI มากขึ้นครับ เพื่อให้มั่นใจว่าบุคลากรแนวหน้าที่มีหน้าที่ดูแลระบบและเครือข่าย จะสามารถกำจัดช่องโหว่ต่างๆขององค์กรได้ และเขาจะได้สามารถเตรียมความพร้อมด้วยความรู้ที่จำเป็นในการป้องกันการโจมตีที่อาจจะเกิดจาก AI ได้ อย่างล่าสุดเมื่อวานนี้ผมเห็นว่ามี tool ที่ช่วยกำกับดูแลโครงการที่เกี่ยวกับ AI เกิดขึ้นมาหลายค่ายแล้วนะครับ จากข่าวของทาง TechTalk Thai เอง ส่วน Key Takeaway ที่สามารถนำไปปรับใช้กับองค์กรจากเรื่องนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของเรื่องแรก AI แล้วก็ Large Language Model เนี่ย แล้วก็พวกเทคโนโลยี Machine Learning ต่างๆ มันสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในด้านความปลอดภัย เมื่อใช้เพื่อปรับปรุงระบบการทำงานและแพลตฟอร์มที่องค์กรมีอยู่ได้ครับ องค์กรเองก็ควรต้องมีการปรึกษาหารือและก็ทำงานร่วมกับแบรนด์หรือ vendor เพื่อทำความเข้าใจแนวทางในการทำงานของ AI ในผลิตภัณฑ์รักษาความปลอดภัยด้วยครับ เช่นในเรื่องของการปกป้องข้อมูล และก็การปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัยต่างๆ ในแต่ละแบรนด์มีนโยบายในการทำงานยังไงบ้าง และสุดท้ายของ AI กับมนุษย์ AI และมนุษย์ยังคงต้องทำงานร่วมกันครับ ไม่ใช่ว่า AI จะมาแทนที่มนุษย์ได้นะครับ แล้วก็จะแข็งแกร่งไปด้วยกันด้วย การใช้ AI เพียงอย่างเดียวเพื่อป้องกันการโจมตีเนี่ยอาจจะเป็นแนวคิดที่ผิดนะครับ แล้วมันก็สามารถช่วยเพิ่มช่องโหว่ในส่วนต่างๆของระบบในองค์กรด้วย ถ้าเราพิจารณาใช้เพียงแค่ AI เพียงอย่างเดียวครับ แล้วเราสามารถใช้ AI มาเพิ่มขีดความสามารถในด้านของการตรวจจับภัยคุกคาม การตรวจสอบ แล้วก็การตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ ได้ไหม ได้ครับ AI เองมีบทบาทสำคัญในการตรวจจับภัยคุกคาม การตรวจสอบ และก็การตอบสนอง ในส่วนที่เป็น Threat Detection Investigation and Response หรือ TDIR โดยถูกใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของมาตรการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์นั่นเองครับ ซึ่งทาง ESET เองนะครับก็ได้มีการใช้ AI เนี่ยมาเป็นเวลากว่า 3 ทศวรรษแล้วนะครับ เราส่งมอบโซลูชันให้กับองค์กรต่างๆ เพื่อรับมือกับความท้าทายด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ที่มีการพัฒนามาโดยตลอด เรามีการนำระบบ Machine Learning นะครับมาใช้เพื่อเพิ่มความสามารถในการระบุความผิดปกติ แล้วก็พวกรูปแบบการโจมตีต่างๆ ที่อยู่นอกเหนือความสามารถในการสังเกตของมนุษย์ โซลูชันที่ขับเคลื่อนด้วย AI ของทาง ESET จะมีตัว ESET License Technology ครับ แล้วก็ตัว ESET Inspect นะครับที่ให้การปกป้องแบบ Multi Layer Protection แล้วก็ให้การวิเคราะห์ภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งทาง ESET เองนะครับเราก็มีเป้าหมายที่จะส่งเสริมให้ลูกค้าหรือพันธมิตรของเราเนี่ยมีข้อมูลในเชิงลึกที่มีคุณภาพครับ ได้ใช้งานโซลูชันที่เป็นนวัตกรรม แล้วก็ได้รับคำแนะนำเชิงกลยุทธ์ เพื่อใช้รับมือกับโลกดิจิทัลที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับ ESET เรามีการใช้เทคโนโลยีหลักในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพครับ มันชื่อว่า ESET License Technology ครับ ซึ่งเจ้าตัวเทคโนโลยีเนี่ยมันมีอยู่ในผลิตภัณฑ์รักษาความปลอดภัยของ ESET ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Home Product หรือฝั่ง Business เทคโนโลยีนี้นะครับมันมีการผสมผสานการทำงานระหว่างระบบ Machine Learning แล้วก็ข้อมูลความรู้จากคนที่เป็น Human Expertise ตรงนี้มันก็จะเป็นระบบการตรวจจับจากการเรียนรู้การทำงานของระบบโดยใช้อัลกอริทึมในการประมวลผลครับ และระบบนี้มีการอ้างอิงข้อมูลการตรวจจับจากระบบ ESET Light Grid ซึ่งเจ้าตัว ESET Light Grid เนี่ยเป็นระบบคลาวด์ของ ESET มีหน้าที่ในการเก็บรวบรวมข้อมูลชื่อเสียงข้อมูลการตรวจจับต่างๆ จากผู้ใช้งานกว่า 100 ล้านเครื่องทั่วโลก ซึ่งระบบนี้นะครับมันจะช่วยในการป้องกันตรวจจับ แล้วก็ตอบสนองต่อภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน แล้วก็เป็นข้อมูลสนับสนุนเพื่อป้องกันการโจมตีที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้นั่นเอง ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นในฝั่งของทาง Inspect AI ทำให้ malware ต่างๆ มันดูน่ากลัวและก็อันตรายมากขึ้นครับ โดยเฉพาะ malware ในกลุ่มที่เป็นพวก fileless malware ที่โจมตีโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟล์ ซึ่งจำนวนการโจมตีจาก malware ในกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นถึง 1,400% ต่อปี AI ยังมีส่วนช่วยให้ผู้โจมตีเนี่ยสามารถสร้างการโจมตีแบบอัตโนมัติได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นพวกระบบ Fraud GPT ซึ่งทำให้ malware ที่มีความเสี่ยงมากขึ้น แล้วก็การโจมตีทางไซเบอร์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในแต่ละสัปดาห์ ซึ่งเรื่องนี้มันอาจมีผลกระทบต่อความปลอดภัยของระบบไซเบอร์ในทั่วโลกเลยทีเดียว ปัญหาที่ทุกๆองค์กรต้องเผชิญกันในปัจจุบันนี้เมื่อมีเทคโนโลยี AI เข้ามาก็คือ เครื่องมือ AI ต่างๆ มันช่วยให้ผู้โจมตีสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผ่านวิธีการโจมตีต่างๆ ครับ ยกตัวอย่างเช่น มันสามารถเพิ่มอัตราความสำเร็จให้กับการโจมตีประเภท Phishing ได้ยังไง มันทำให้อีเมลหรือเว็บไซต์ที่แฮกเกอร์สร้างเนี่ยมันดูน่าเชื่อถือมากขึ้นครับ แก้พวกข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์ต่างๆ อ่านแล้วรู้สึก smooth ขึ้นแยกแยะได้ยาก ต่อมาก็คือมันช่วยเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมได้เร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น อันเนี้ยชาว Developer น่าจะเข้าใจดี และการโจมตีทางไซเบอร์เองก็ใช้ AI เช่นกันครับในการสร้างโค้ดที่ซับซ้อน เพื่อหลีกเลี่ยงระบบรักษาความปลอดภัยดั้งเดิม อย่างเช่นพวกโปรแกรมตรวจจับไวรัส Firewall การโจมตีด้วย AI นี้เป็นอันตรายอย่างมากครับ เนื่องจากมันสามารถปรับเปลี่ยนและปรับรูปร่างได้โดยอัตโนมัติ เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับของระบบรักษาความปลอดภัย AI เองยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการทำ Data Mining ได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับทำให้ผู้โจมตีเนี่ยสามารถรวบรวมข้อมูลรายละเอียด อย่างเช่น ข้อมูลจุดอ่อนของระบบความปลอดภัย ข้อมูลขององค์กรที่อาจจะมีความเสี่ยงเมื่อถูกเปิดเผย และข้อมูลในเชิงลึกของเป้าหมายที่สามารถเป็นไปได้ ข้อมูลเหล่านี้สามารถใช้ในการสร้างการโจมตีที่ซับซ้อนได้ อย่างเช่นพวก call center การทำ deepfake phishing ต่างๆ และในเรื่องของการติดตามการใช้งาน ปัจจุบันทุกท่านน่าจะเห็นว่า AI มีความสามารถในการตรวจจับลักษณะการทำงานของเราได้ถูกต้องไหมครับ เช่น การพิมพ์เราพิมพ์ถูกหรือพิมพ์ผิด การบันทึกเสียง การถอดข้อความ ซึ่งปัจจุบันมันทำได้แม่นยำในระดับถึง 95%เลยทีเดียว เรื่องนี้เป็นความเสี่ยงในด้านของการเปิดเผยข้อมูลต่างๆ ครับ พวกข้อมูลรหัสผ่าน ข้อมูลที่ใช้ในการยืนยันตัวตนอาจสามารถถูกเข้าถึงได้ จากไมโครโฟนหรือกล้องที่มีการเชื่อมต่อกับเครือข่าย ยกตัวอย่างเช่น AI Phone เจ้าหนึ่งที่กำลังใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันนี้ แล้วอะไรจะมาตอบโจทย์ปัญหาดังกล่าว XDR ก็จะทำให้การรักษาความปลอดภัยดีมากขึ้น มองเห็นภาพรวมที่ครอบคลุมมากกว่าแค่อุปกรณ์ปลายทางแล้วก็เครื่องครับ ในอดีตนะครับองค์กรมักจะใช้โซลูชันด้านความปลอดภัยหลายรูปแบบ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีจุดประสงค์ และก็รูปแบบการทำงานของตัวเองในการต่อสู้กับการโจมตีทางไซเบอร์ถูกไหมครับ คราวนี้พอแต่ละโซลูชันมาทำงานแยกกันการที่เราจะเอาข้อมูลของแต่ละระบบมาใช้ร่วมกันมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องยุ่งยาก XDR แก้ไขปัญหาในจุดนี้ได้ครับ โดยการเชื่อมโยงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีจากแหล่งต่างๆ ไม่ว่าจะจากเครื่อง Endpoint จากการวิเคราะห์เครือข่าย จากการใช้อีเมลของ User แล้วก็จากลักษณะการทำงานของ Cloud เข้าด้วยกัน ซึ่งข้อมูลพวกนี้นะครับ มันจะช่วยให้ทีม Security Operation Center เนี่ยหรือทีม SOC มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับความเสี่ยงที่ละเอียดมากยิ่งขึ้น ข้อมูลพวกนี้ก็จะใช้ในการตอบสนองกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น และสามารถทำได้เร็วขึ้นครับ ในการตามหาพวกสาเหตุของความเสี่ยง พวก Threat Hunter ต่างๆ เราก็จะสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง 4 วิธีการที่ XDR จะสามารถเอาชนะ Generative AI ได้นั่นก็คือ XDR จะช่วยลดพื้นที่ในการซ่อนตัวของ malware ครับ ปัจจุบัน Solution XDR ก็เริ่มเก่งมากขึ้นนะครับ จากข้อมูลต่างๆ จากทุกส่วนของเทคโนโลยีที่มันมีการตรวจสอบ XDR สามารถช่วยลดพื้นที่ในการซ่อนตัวของ malware ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ด้วยข้อมูลการสื่อสารแบบ real time ที่จะช่วยในการเปิดเผยข้อมูล แล้วก็เปิดเผยจุดบอดต่างๆ ถึงแม้ว่าเราจะมีการใช้งานระบบต่างๆ ซับซ้อนกันมากเพียงใดก็ตาม XDR ช่วยลดเวลาในการตรวจจับและก็การแก้ไข ซึ่งสามารถวัดค่าได้ด้วยนะครับ เวลาเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในการต่อสู้กับการโจมตีทางไซเบอร์ครับ เพราะฉะนั้นการตรวจจับที่รวดเร็วจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการแก้ไขปัญหา แต่เฉลี่ยแล้วนะครับ การตรวจจับเหตุการณ์การโจมตีต่างๆ ในปัจจุบันนี้จะใช้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 200 วันในการตรวจพบ และใช้เวลาอีกประมาณ 75 วันในการกำจัด ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะ และการโจมตีรูปแบบปัจจุบันมักจะเป็นในเรื่องของ living off the land ที่ใช้พวกเครื่องมือต่างๆ ของระบบบริการในการโจมตีด้วย XDR ก็เลยเป็นทางเลือกที่ดีขององค์กรที่ใช้ในการลดเวลาในการตรวจจับด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกระบบ Automatic Incident Creator ฟีเจอร์ในเรื่องของการสร้าง Incident Report ต่างๆ ผู้ดูแลระบบก็จะได้สามารถโฟกัสแค่การตรวจสอบเฉพาะเวลาที่จำเป็นเท่านั้นด้วย XDR แน่นอนทุกท่านจะรู้ว่ามันมีระบบ Threat Hunting ถูกต้องไหมครับ ทุกวันนี้การโจมตีแบบ Fileless เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากที่จะตรวจจับด้วยเทคนิคการสแกนพื้นฐานของตัว Antivirus ระบบที่เป็น Intelligent Threat Hunting จึงเป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะมันจะช่วยในการค้นหาความผิดปกติที่ละเอียดอ่อนต่างๆ เพิ่มโอกาสการตรวจจับจากการโจมตีภายใน หรือจากสิ่งต่างๆ บนระบบที่ดูแล้วเหมือนจะไม่เป็นอันตราย ส่วนนี้จะช่วยให้ทีมรักษาความปลอดภัยสามารถค้นหาความเสี่ยงได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องเขียนคำสั่งยุ่งยาก นอกจากนี้นะครับแพลตฟอร์ม XDR ที่มีพลังขับเคลื่อนด้วย AI เนี่ยจะสามารถรวบรวมข้อมูลการสื่อสารด้านความปลอดภัย และตรวจสอบกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อค้นหาและแจ้งเตือนเกี่ยวกับการโจมตีที่ซับซ้อนได้ครับ และในส่วน Advanced Threat Intelligence นะครับ XDR ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรูปแบบการโจมตีและอันตรายที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับ ตรงนี้จะช่วยให้องค์กรสามารถระบุช่องโหว่ในระบบรักษาความปลอดภัย และสามารถพัฒนากลยุทธ์การตอบสนองได้ดีมากยิ่งขึ้น และเมื่อผสมกับข้อมูลจาก Advanced Threat Intelligence จากผู้ให้บริการ XDR ร่วมกับการทำงานของผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัย ก็จะทำให้ได้ข้อมูลในเชิงลึกขึ้น และช่วยเสริมประสิทธิภาพด้านความปลอดภัยโดยรวมขององค์กรได้นั่นเองครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากให้ทาง ActiveMedia เข้าไปนำเสนอข้อมูลในเชิงลึกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ XDR นะครับ สามารถสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนเกี่ยวกับการจองคิวในการเข้าไปนำเสนอ หรือตัว License Demo ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ทางบริษัท ActiveMedia (Thailand จำกัด ขอขอบคุณทาง TechTalkThai และผู้เข้าร่วมสัมมนาใน session นี้ทุกท่านด้วยนะครับ ของ session ผมก็จะจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ